เท่าไหร่วะร้อยหนึ่งแล้วก็แหวนนี่แหวนพระ
ครับ
แล้วก็ นาฬิกา นาฬิกาเรือนนี้นะ แล้วก็
เออเลย
แหวน แหวนตรงเนี้ย
เออเลย
เฮ้ยดูด้วย
ของแฟนไอ้แฟน
เนี่ย แหวนนี่นะกับนี่นะ อยู่ในนี้
ครับครับพี่
นี่ห้องใครห้องเองวะ
ไม่ใช่ครับของผมข้างล่าง
เนี่ยมาแล้วได้ไง อ๋อ อ่ะเองถือไว้อย่าเปิดนะ มีตังร้อยหนึ่ง แหวนสองวง แล้วก็นาฬิกาเรือนหนึ่ง มีสะพานพี่สะพายเลย
ว่าไงพี่ ไม่ได้อยู่